นบีลูฏเป็นศาสดาหนึ่งในบรรดาศาสดาของพระเจ้า ที่ถูกส่งมาเตือนประชาชนเมืองสดอมและโกโมรอ ซึ่งในเวลานั้นเมืองทั้งสองนี้เต็มไปด้วยความชั่วร้าย มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางจริยธรรมและปฏิเสธพระเจ้า นบีลูฏได้รับมอบหมายให้ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้ผู้คนกลับสู่ศีลธรรม แต่ทว่าประชาชนในเมืองเหล่านั้นไม่ได้ตอบสนองต่อคำสอนของเขา แต่กลับถูกปฏิเสธและเย้ยหยันข่มขู่ท่าน แม้แต่ภรรยาของท่านเองก็เป็นหนึ่งในผู้ไม่ศรัทธา หลายคนยังคงดำเนินชีวิตในทางที่พระเจ้าไม่พอพระทัย และนี่คือสถานการณ์ที่นบีลูฏต้องเผชิญ ความสูญเสียและความทุกข์ที่เขาต้องแบกรับเป็นบททดสอบแห่งศรัทธา แม้ต้องเผชิญกับการต่อต้าน นบีลูฏยังคงยืนหยัดในความศรัทธาอย่างไม่หวั่นไหว จนกระทั่งพระเจ้าทรงลงโทษเมืองทั้งสองด้วยภัยพิบัติอันรุนแรง เพื่อแสดงถึงความยุติธรรม และบทลงโทษจากการฝ่าฝืนศีลธรรม การทำลายครั้งนั้นสร้างผลสะเทือนใหญ่หลวง ซึ่งถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์อย่างชัดเจน และยังคงเป็นเครื่องเตือนสติสำคัญในปัจจุบัน เรื่องราวของนบีลูฏจึงเป็นบทเรียนแห่งการยืนหยัดในความถูกต้อง แม้ต้องเผชิญความโดดเดี่ยว และเตือนให้เราเลือกเดินในทางของศีลธรรม แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความผิดบาป เหตุการณ์นี้แสดงให้เราเห็นว่า ชีวิตของศาสดานั้นเปรียบเหมือนสะพานที่ชี้นำมนุษย์ไปสู่แสงสว่าง แม้ในยามที่คนรอบข้างยังจมอยู่ในความมืดมิด และเรื่องราวของนบีลูฏยังคงเป็นหนึ่งในบทที่บอกถึงการเลือกเดินทางที่ถูกต้อง แม้จะต้องยืนอยู่ลำพังในความจริง ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างผลงานดีๆต่อไปนะครับ